สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Snow Town City Roleplay นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา mod เล่นนะครับ ผมจะมาแนะนำ mod นี้เลยนะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือนะครับ ทุกเวอร์ชันทุก Android เลยนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ Discord นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็โอเคนะครับก่อนจะไปชมคลิปก็ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจช่องมีมเคกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ Snow Town แล้วนะครับ เด็กใหม่ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ให้ทุกคนนะครับกดรับของขวัญตรงนี้ไปเลยนะครับ ของที่เราจะได้นะครับ ก็จะเป็นเงินสด 20,000 พิซซ่า 10 มือถือ1เครื่องน้ำเปล่า 10 แล้วก็รถเด็กใหม่ 1 แล้วก็กาชาปอง 10 แล้วก็กล่องซ่อมเครื่องมือ 1 ชิ้นนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็ของก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากดสุ่มกาชาปองเด็กใหม่นะครับ ก็กดงี้เลยกาชาปองนะครับ กดใช้เลยนะครับ ให้ทุกคนกด random เลยนะ นี่ แล้วก็มาดูนะครับ เราจะได้อะไร เราได้ดีมานะครับ ทุกคน นะครับมา10 ลูกนะ เราก็กดสุ่มไปเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์มือถือนะครับเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบ iPhone นะ สามารถใช้งานได้นะครับ โทรหาหมอหาช่างได้นะครับ ค่อนข้างดีนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลงมาด้านล่างนะครับ รถนี้ก็จะเป็นที่เบิกรถเด็กใหม่นะครับ ก็เขาจะให้คนมาละ1คันนะครับ สามารถนำไปใช้ทำงานได้เลยนี่ นะครับทุกคน กด N Start นะครับ ก็จะมีที่ล็อกรถนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับ สำหรับงานอาชีพนี้นะครับ ก็จะเป็นงานอาชีพเลี้ยงหมูนะครับ ให้ทุกคนมาซื้อหมูก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อหัวอาหารไป นะครับจากนั้นแล้วก็มาปล่อยหมูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะได้ลูกหมูมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ งานอาชีพต่อไปนะครับ ก็จะเป็นงานอาชีพเลี้ยงวัว ก็ซื้อ ลูกวัวนะครับ แล้วก็ซื้ออาหารเหมือนเดิมนะครับผมก็กดเลี้ยงไปเลย ก็จะได้วัวมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูอาชีพต่อไปกันเลย งานอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพเก็บแครอท ฟาร์มง่ายนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ นะครับ โอเคนะครับ งานอาชีพต่อไปก็จะเป็นอาชีพเก็บองุ่น นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างนะครับนี่ก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับ เราก็สามารถมาเลือก skin ได้นะครับ ที่เราอยากได้นะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ โอเค แล้วจุดนี้นะครับก็จะเป็นร้านขายรถนะใครอยากจะได้รถเอาไปใช้ทำงานใหม่นะครับ ก็ไปฟาร์มเงินเขียวมาแล้วก็สามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยนะครับ มี GTR 32 ด้วยนะ นี่โอ้โหสีห่วงก็มีนะครับท่านผู้ชมรถสปอร์ตเยอะแยะมากมายเลย ก็อยากได้ก็ฟาร์มเงินเขียวมาซื้อนะครับท่านผู้ชม นี่เลย โอ้รถเยอะนะ นี่แล้วก็มาเลื่อนดูเอานะครับทุกคน ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของนะครับ ตลาดเนาะใครไปฟาร์มของมาก็สามารถมาขายที่นี่เลยนะครับ นี่ในจุดนี้เลย โอเคนะครับเนี่ย เดี๋ยวขายไป นี่นะครับเราก็ได้เงินมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Getting live. Getting live.